ฮัลโหลนะฮะวันนี้ก็ เปิดเรียนแล้วนะครับ โอ้โหปิดมาตั้งเดือนกว่านะครับ หลังจากโควิดนะครับวันนี้ก็เปิดเรียนแต่ว่านักเรียนมาได้แค่บางห้องนะครับสำหรับห้องเรียนที่ไม่เกิน25คนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันนี้ของที่โรงเรียนกันเลยครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าบรรยากาศนะครับวุ่นยุ่งวุ่นวายมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นวันแรกครับหลังจากปิดไปเดือนกว่าๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิถีชีวิตของนักเรียนและคุณครูจะเป็นยังไงกันบ้างนะจะไปดูกันเลยครับนะครับ เอาละครับก็ถึงจะโรงเรียนเปิดนะครับแต่ก็มีบางห้องที่ต้องเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมเลย เราสอนออนไลน์กันที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับวันนี้เฮ้ ไอ้นี่ก็เป็นคาบสอนแล้วนะฮะ ดูสิครับสภาพ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กับเด็กๆแล้วนะครับนี่ พร้อมที่จะติดโควิดกันหรือยัง นี่พูดเล่นนะไม่ติดนะครับพวกนี้ไม่ติดนะครับ โอเค นี่คือบรรยากาศในห้องเรียนนะฮะโอ้ยครับ กลับไปนั่งที่ เดี๋ยวนี้ กลับไปนั่งที่นะฮะ โอเคครับหัวหน้าบอกเลย เอาละครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับการสอนในวันนี้ก็ ขอบคุณนะฮะที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ